สวัสดีครับ มาพบ กับไอสวนผักตาสิทธิ์อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมีไอในส่วนของการปลูกถั่วพูในกล่องโฟมนะครับ ก็สิ่งที่ผมได้ทดลองนะครับ ก็ตอนนี้น้องๆให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูแล้วก็จะบอกนะครับว่า ระยะเวลามันกี่เดือนถึงจะให้ผลผลิตนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ถั่วพูนะครับที่ผมทดลองนะครับปลูก3ต้นนะครับ จริงๆเพาะ5ต้นนะครับ แต่ก็เอาไปทดลองในส่วนของไอ้ปลูกในดินด้วยนะครับ ว่า มีการเจริญเติบโตดีไหมนะครับ ก็ ในส่วนของการเปรียบเทียบก็พบว่านะครับ การปลูกในกล่องโฟมนะครับ สามารถดูแลง่ายและก็ เจริญเติบโตดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้นะครับ น้องๆให้ผลผลิตนะครับ แบบ ผมว่าเท่าที่ผมปลูกมาคือผลผลิตเขาดีมากจริงๆนะครับ ก็คืออัตราการติดลูกนะครับ ติดแทบจะทุกข้อเลยนะครับ ต่อไปอันนี้ไม่กี่วันก็ได้เก็บกินแล้วครับ ตอนนี้ ก็ในส่วนของระยะเวลานะครับ ระยะเวลาในการปลูกถั่วพูนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 65 วันนะครับ เพราะว่า ผักเลื้อยนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 65 วันถึงจะ มีดอกมีผลออกมานะครับ ก็ มีหลายคนถามมาว่านะครับ ต้องเติมน้ำและก็เติมปุ๋ยอีกไหมนะครับ ก็ปลูกตรงนี้นะที่ผมทดลองนะครับ ก็ผมตรวจดูระดับน้ำนะครับ แล้วก็ไอ้ มันแห้งผมก็จะเติมนะครับ ก็สรุปนะครับ จนกว่ามีผลผลิตเนี่ย ผมได้เติมน้ำอยู่2รอบนะครับ แล้วก็จะเติมปุ๋ยอีกประมาณนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่การเติมไม่ใช่ให้เติมเต็มนะเพราะว่า อากาศเขาจะต้องมีอากาศที่จะ หายใจด้วยนะครับ ก็เติมประมาณนี้เพราะว่าถ้าเขามีรากเยอะนะครับ การดูดน้ำเขาก็จะเยอะขึ้นนะครับ รากเขาก็จะเยอะมากนะครับ คล้ายๆกับการปลูกแตงกวาในกล่องโฟมนะครับ ก็ตอนนี้กำลังออกดอกค่อนข้างเยอะนะครับ สวยงามครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ อยากแนะนำให้เพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ที่ชอบปลูกผักนะครับ ก็หันมาปลูกในส่วนของกล่องโฟมดูนะครับ ก็สามารถให้ผลผลิตเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากมาดูก็ สามารถมาดูได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับ อาจจะไปปลูกอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็ มาชมได้ที่บ้านนะครับ ก็วันนี้ก็คงนำเสนอการปลูกถั่วพูในกล่องโฟมเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ